วิธีการเผาถ่านแบบสมัยโบราณ ไม่ต้องใช้อะไรมาก ใช้แรงอย่างเดียว ใช้แรงขุดดิน ใช้แรงเอาไม้มากองไว้ ก็ขุดดินมาทับทับทับ ตอนนี้ฝนก็โปรยๆมานะครับ เหมาะกับขุดดิน เผาถ่าน นะครับตัวบรรยากาศรอบๆ พอดีเลยเผาถ่านนี่จะได้ไล่ยุงไปเลยกลางคืน ยุงลายเยอะ รู้มาจากไหน
มาจากส่งฮะ อย่างไร
หลังบ้านก็มีสระครับผักกระเฉดเต็มเลย ปลาก็มี นี่ครับน้ำเต็มสระเลย เต็มบ่อเลย ทุ่งผักกระเฉด โอ้สวยมาก ทุ่งผักกระเฉดกันนะครับ นี่สวยงามมาก ทุ่งผักกระเฉด เป็นสระเลยเป็นสระ มาดูทุ่งผักกระเฉดนะครับ โอ้โห ดอกสีเหลืองสวยมาก หลายๆคนคงไม่เคยเห็นดอกผักกระเฉดนะครับ ผักกระเฉดน้ำเลยครับ ขึ้นมาสีเหลืองๆ สวย ครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ นี่ ดอก เป็น ซีกซีก สีเหลือง สวยงามครับตามธรรมชาติ โอ้สวยจริงๆ เป็นทุ่งเลย ทุ่งในสระ ทุ่งผักกระเฉด ถ้าลงไปก็น้ำท่วมหัว สวยงามครับ ทุ่งผักกระเฉด เผาถ่านนะครับ เผาถ่านแบบสมัยโบราณ นี่ เผาหญ้า ตอนนี้ก็ ขุดดินถมไม้ เตียอูหน้าเปิดกาด
Cát nào phải lừa ấy, nghiệp nó ấy.
เปิดบรางเอ้ยเปิดกาด จุดไฟไม่ไหม้เลยไม่แต่ควัน นะ นี่เป่าให้ติดแล้ว นี่ครับเผาถ่านแบบสมัยโบราณ ต้องขุดดินมาใส่ ทับกองไม้เลย
แล้วก็เผา
แล้วก็เผา ก่อนที่จะเผาก็ต้องเจาะรูให้ควันออกด้วย รู 4-5 รู ตรงนี้ก็จะเป็นจมูกสำหรับไว้เผาถ่าน ตรงเนี้ย เปิดจมูกไว้ตรงเนี้ยจุดไฟพอติดแล้วก็ดิน ปิด นี่ครับ